กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อยามแลงเนาะกับก้อยกุ้งอะไร
สวัสดีพี่น้อง
บ่าวต้นกล้าสอนกับแม่น้องกิ๊กนั่นแล้ว
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ดีปะลุงหรือบ่
สบายดีป่ะลุง
สวัสดีป่าลุง
มากินข้าวน้ำกันเด้อ
มากินข้าวมากินข้าว
ข้าวแรงกับก้อยกุ้งนะจ๊ะ มีผักหญ้าหลายแบบอุ้ยน่ากินขนาด
แม่น
ครบชุดเลย
มีผักหลายอย่าง
สีมือไผนี่ สีมือไผนี่
แม่น้องอันนั้น
ไม่น้องอันเนยเฮ็ด
โอ
น้องอันน้อยเฮ็ด้
เซฟเก่า
บ่แซ่บบ่เป็นไดบ่แซ่บบ่เป็นได
เดี๋ยวพอแล้วจังแซ่บ
เนาะ ย่องกินปะลุง
แซ่บ ยอดเลยของแม่น้องอันเนยเฮ็ด
แซ่บลิ้น
น้องอเนยเพิ่นบูชาเพิ่นได้ยินพระเทศน์อยู่วัด
<laughs>
สบายดีพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ จ้าโอ้ยสั่งดิ
แซ่บเนาะ บ่ได้กินถึงละก้อยกุ้ง กุ้งน้อยบ่แม่นกุ้งใหญ่
ผมกินข้าวบ่ได้ลูก
เราตายก็ยังบ่ได้เมื่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นใส่เบ็ดกบ
อืมใส่อยู่ใส่เหมือน
ใส่อยู่แถวนาคือเก่า
แถวหน้านี่อืม บ่าวตะนี่เป็นบ่ได้ใส่นะบ่
เป็นพาไปเก็บหญ้า
อืม
เมื่อเช้านี้มีแข่งกันอีกไหม
บ่อื
<laughs> แข่งคบกันอีก
ม
ไผได้หลาย บ่ตายหมอแข่งกบใหญ่ บ่ตายจกออกมาว่า
อืม
กบไผคือใหญ่ บ่ตายจกออกมากบตัวบักใหญ่ หมอตายจกออกมาเห็ดปลาลอยออกมาตัวนี้
มาต้านใจเลยเห็นอยู่ในคลิปเรา เอาเบิ่ง
โซ่กบใหญ่กัน
ไปใหญ่ตัวใหญ่เขากัน
มีคนใส่อยู่บ่แถวนาเหมือน
มีแต่แถวนี้
อืม
นาทอง
อืม
เฮิงๆอ่ะฝนตกมันก็สิเทไปจังเนาะ
ไปฟันทั่ว
แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย ฝีมือแม่น้องอันเนย
ให้แม่กินข้าวก่อนค่อยจังถูก
โอ้ยลาไหว้พระบ่ลูก แม่กินข้าวกับลูกหล่ะ
อืม อืม
อืมอืม
ปงไว้อืม
อืม
เอาลูกกระดูกเอาลูก
อืม
อืม
โอ้ย
แต่สั่นงอแง
จะแม่นถูกงาม
สมาธิลูกสมาธิสมาธิก่อน
อืม
สมาธิ สมาธิก่อนลูกสมาธิ
อืม
โอ้ย เก่งนี่หลังอันเลย
เป็นตาสั่ง
สมาธิสมาธิก็เป็นเบิดเนี่ยเนาะไอ้นี่ก็ได้
นางเบิ่งลมตัวเองอีกหูรับตาผม
อืม เออคนตากันยาวเป็นคือ
แม่แล้วบอกพาผู้ชายยำมาแรง
อืม
พานางสมาธิพาผู้ชา
ป้งมากับป้งมาแม่กินข้ามหนึ่งลูกป้งกับป้ง
อืมแม่คนหิวข้าว
เอาลูกมา
ลูกไปทางทำมาพี่
สมาธิลูก
น้องพี่น้องสิถามว่า ถ้าพ่อถ้าแม่สนิป่าไปใช้ลงวัดเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
เพิ่นลงไปไหว้พระอยู่วัดมื้อนี้เฮาบ่ได้ลงเนาะ
ถูกงามๆลูกถูกงามๆนางงามๆนางงามๆ นางงามๆลูก นางเอาข้างแบบนี้เบื้องนี้ก็แบบนี้ ครับ ลูกขึ้นมากราบเลยลูก กราบ บ่มีบ่มี
มึงมีไฟปากเลยพี่น้อง
เอ้าก้อยกุ้งแซ่บ
เงียบกริบ
ก้อยกุ้งแซ่บก็กินแต่ก้อยกุ้งที่บ้าน
แต่ก็ยังกินบ่ทัน
สมาธิลูกสมาธิ
เลยบ่มีไผปาก
แซ่บมันหยัดใส่หยัดใส่มันแซ่บมาปากบ่ออกเลย
สมาธิแม่บอก
ตำกุ้งบ่อน
เออ ตำกุ้งหรือว่าก้อยกุ้ง
นอบนอบลูกนอบนอบก่อนนอบนอบก็มัวลง
กินกับหมักหมักแตงสวนพี่น้องหรือว่าหมักแตงจริงนะเอิ้น
แต่งให้อันมาทั่วมันนอกกันเลยหั่นเด้
อืม
กินมาแต่เฮิงเลยเก็บมาเรื่อย
อืม
ละลายปานใดเนาะ
เขามีมะเขือให้สุดยอด
คือว่าเขาออกไปเมื่อนั้นมันหนาวเนาะ
มะเขือให้ข้าวมะเขือ
ต้อง
มันหนาว
มันไม่ไหม้
เพื่อน
สองหน่วยไม่หน่วยใหญ่
อุ้ยดีเนาะ
มันไม่ไหม้พอ
อืม
มันไม่ไหม้
ไม่ครับ ไม่อยู่ไม่ใหม่ครับ
บ่มีนั่นบ่ได้ปลูกไว้ถ้ามันปลูกมันสิใหญ่จ้ะ
บ่แม่เอาหาตัวนี้ แม่เอาหาตัวนี้งามๆนะเอาตัวเอาตัว
มันจะไม่พันเนาะ
มันที่ดกนะ
กุ้งก็แซ่บๆเลยหิวข้าวกันเนาะ
เป็นหัวเป็นหัวลก
แม่นดก
เมื่อน่ะเอารถเอาหายช่องหมา
เนยเอิ้นปลาลุงกินข้าวหน่อยเนย
เอาปลาลุงกินข้าวนะลูก ปลาลุงกินข้าวเนยเด้อ
กินข้าวน้ำอาเนยเด้อบอกนะแม่
แกงขาว
ให้ปลาลุงกินแตงน้ำเนยนะลูก บุปลาลุงถูกโทรศัพท์ถูกปลาลุงแตงเนยเด้อนี่ กินแต่ใน
พี่ซื้อมาปลาเลยพี่
อีมาปลาเนยบ่
พี่ซื้อมาปลาเนย
กินลูก
อืม
ใส่ร้อยเมื่อนั้น เนยกินฮอดกินฮอด
อืมกินหอมเลยเจ๊
โทรหาพี่โทรหาพี่
ให้กินทอดอาเนยเด้อป่ะ
อืม
บุ้มเด้
บุ้มเห็นยังลูก กิน หน้าพัก
พักกันพี่น้องเอ้ย
จะได้ไปเก็บให้
พักกาดในสวนพี่น้อง ไล่สารผิดพี่น้องเอ้ยใส่แต่พุ่นคอก
มา บ่ไกลกับเพื่อนนะ
แม่
อยู่สวนสัตว์จ้ะวะ
เด้นี่
ฮดฮดเมื่อวานนี่มาซื้อนะฮด
อย่าจืดมันอ้อมไว้
ฮดมาซื้อนี่เมื่อวานเนี่ยพ้นตกมาใส่ อืม
ยังหิน
อันนี้พักกาดยังขึ้นจากแง่ๆดัง
อืม
อันนี้เขากินแล้วก็สิไปเก็บผักกาดให้แม่ใหญ่จื้นกับพ่อใหญ่จอยเพิ่นได้นี่เพิ่นลงมาอัน ขึ้นมาแต่วัด ของจะเก็บมากินบ่ล่ะ เก็บมาเพิ่นใหม่แซ่บผักกาดเพิ่น ยังคือกินอันนั้นเลย
ไม่แปลงเลย
กินแต่นาย
<laughs> กินแต่ในบ้าง
ปั้นหนู
อืม
นัวเนาะ
หนูน้อย หนูน้อยขี้ดื้อ อืมโอ้โอ้
หอมน้องลูกหอมน้องแน่หอมน้องไหม
โอ้เนาะอาบน้ำกับโอ้แล้วไง
ถั่วกันใหญ่ครับ
อื
อืมอันนี้กับกับบุบกับบ่ำ
ม
แก่จนเบิดโอ้โหคุณได้
อุ้ย
แซ่บๆพี่น้องกินข้าวกับบ่าวตายกับน้องอาเนยน้ำโต๊ะส่วน
บ่าวตายมาแจมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพิ่นยังบ่ได้เมื่อ
อ่ามากินข้าวน้ำ
เพิ่นมาใส่เบ็ดน่ะคือบ่ได้ใส่เมื่อกินละล่าได้พี่น้อง ใส่เมื่อให้แม่เพิ่นขายพอได้เงินเนาะตื่มกัน
แม่นพอได้เงิน
ไว้ซื้อเป็กตะปอกตะปูเฮ็ดเฮือนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
ไว้ใส่ไว้อยู่ในเฮือนครัวเฮือนซานเนาะ เพิ่นมาใส่เบ็ดกบก็ได้เพิ่นบ่ได้เอาเมื่อกินซื่อๆตัวน้อยเพิ่นก็กินกินเล็กน้อยแล้วก็ไปขาย เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มีเงินก็อยู่บ่ได้ ท้องแห้ง
มัน จักสิหาหยังล่ะคือเฮานั่นแหละ เฮาก็ยังบ่จักทางหา
รายได้เล็กน้อยบ่
ตะกี้ก็หาเฮ็ดเฮ็ดยาออกเลยเนาะแม่น้องอันนี้
แม่น น้องก็เนยตักหาไปสั่ง มันทั่วมันแตงกับพ่อปานนั่นนั่นหากำลังปลูกปลาลุงเลย แล้ว
ออกเบี้ยเลยที่เฮาปลูกมื้อนั้น
ออกแล้ว
อืม อืม
หลายเลยได้
ออกงามงาม
เรียนกันคักอีหลี
งามเยอะ
งาม
อืมว่าเอาแบบกัน
แม่น้องอันเนยก็สิได้เงินค่าปักถั่วปักแตงผู้ใดปลาลุง
ให้ว่าว่าออก อืม
ขายประมาณเดือนหนึ่ง
ได้ก็ ได้ก็ไปขายตลาดก็เพื่อจะได้เงินสองร้อยบาทกัน
แม่
นั่งเอิ้นลูกค้าจนว่า น้ำลายแห้งไปเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องสลาเนาะหรือว่าน้องคำนำโศกพี่น้อง
น้องคำนำโศกเด้อป้าลุง
สบายดีปะลุง
ผักเบิ่งผักส้มเนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเพราะว่าเพิ่นยังส่องน้อยๆแบบเว้าจ้ายังก็ยังสิแบบ
อืม แม่น
บ่ค่อยเก่งแล้วก็เว้าผิดๆเว้าพลาดๆเว้าถึกๆเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสบายด
สบายดีี เออ
บ๊ายบายปะลุงไว้
สบายปะลุงลูก
บ๊ายบายปะลุงบ๊ายบายปะลุง
แอน